นี่ครับ ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลย ครับวันนี้มีไฟมาแนะนำอีกแล้ว นี่ ไฟแคมป์นะครับ สว่างไหม นี่สีไว้ นี่ แล้วก็ฉุกเฉินนะครับ ถ้าเปิดด้านนี้จะเป็น สี warm นี่ กระพริบได้นะครับ ตามจังหวะ หรือว่าเป็นสีอ่อนแบบนี้ก็ได้ อ่ะ ตัวนี้มันยาว 10 เมตรนะ ชม นี่ครับ ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลย ยาวๆ ผมตัวเนี้ย ผมไว้รอบ tarp แล้วก็แบบเหมือนบางที รอบ tarp แล้วมันเหลือใช่ไหม เราก็เอาตัวเนี้ยมาห้อย ห้อยกับเสาตะเกียง นี่จะเพิ่มความสว่างให้แคมป์ เวลาเก็บก็ง่ายๆครับม้วนเก็บแบบนี้เลย ผมเคยใช้ไฟ ที่เป็นราวอะแล้วมันเก็บลำบาก ลมพัดแรงๆร่วงแตกอีก นี่ครับ ง่ายๆ ชาร์จแบตแบตในตัวนะ เปิดได้ประมาณ 3,000 4,000เปิดได้ประมาณ 3 ชั่วโมง นี่ ม้วนเก็บอย่างนี้เลย 3 ชั่วโมงถึง 6 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ คือมันยาวมากเลยเก็บยังไม่สุดเลย ยาวจริง ไว้แบบ mood tone สลัวๆนะครับ นี่ตัวนี้ และที่สำคัญตอนนี้ 200 กว่าบาทเอง มันลด ผมกดได้ 300 300 กว่า ใครกดได้ถูกกว่านี้ลองบอกกันหน่อยครับ สวยมาก นี่เรียบร้อยแค่นี้